แจ้งข่าวดีข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ พี่น้องประชาชนทั่วไปทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชม เตรียมความพร้อมรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งในส่วนของการรับเงินครั้งนี้ คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสูงสุด สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะคะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ Esan Zap ยังคงเกาะติดการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของรัฐบาลยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สี่โครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สี่ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ค่ะยังคงได้รับสิทธิ์ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะ และวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของวันที่หนึ่งมีนาคมนี้โอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณผู้ชมที่มีบัตรตรงนี้ได้รับเดือนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ในส่วนของกลุ่มที่สองที่จะได้รับในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยเช่นกัน นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผู้พิการนะคะ ระยะที่สองค่ะ รับเงินเพิ่มกำลังซื้อ สองร้อย บาทค่ะ ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โอนตรงเข้าบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และในส่วนของคนละครึ่งเฟสสี่ยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันที่สิบกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมามีคุณผู้ชมที่เข้าร่วมโครงการ หนึ่งล้านกว่าสิทธิ์ตอนนี้เต็มสิทธิ์แล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเงินตรงนี้นะคะสามารถใช้จ่ายได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นั่นก็คือกลุ่มพี่น้องชาวอสมและอสสทั่วประเทศ ซึ่งครม.ค่ะได้มีการอนุมัติในส่วนของวงเงิน ในส่วนของค่าเสี่ยงภัยพิเศษให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศเดือนละ ห้าร้อย บาท นาน หก เดือนนะคะ ซึ่งหากรวมกันแล้วนะคะ ท่านจะได้รับสูงสุดถึง สามพัน บาทค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของเงินตรงนี้นะคะ ในส่วนของขั้นตอนการจ่ายเงินต้องรอติดตาม ขั้นตอนการจ่ายเงินจากกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยินดีกับพี่น้องชาวอสมและอสสด้วยนะคะ อีกโครงการที่เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นกันก็คือเราเที่ยวด้วยกันในเฟสที่สี่ค่ะ ซึ่งในส่วนของช่วยค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมราคาไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้อง แล้วก็รวมไม่เกินคนละ สิบ ห้องนะคะ จำนวน สอง ล้านสิทธิ์ เพราะฉะนั้นดำเนินโครงการตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยเช่นกันค่ะ การแจกเงินจ่ายเงินยังคงมีต่อเนื่องนะคะ ในเดือนกุมกุมภาพันธ์ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เหลือวงเงินวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็คือค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเงินเพิ่มของผู้พิการที่มีบัตรคนจน สองร้อย บาทนะคะคุณผู้ชม วันนี้นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม โครงการเพิ่มกำลังซื้อกระตุ้นเศรษฐกิจยังคงดำเนินการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้บัตรคนจน ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษผ่านบัตรประจำตัวประชาชนรับเงินอีกแล้วค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ